สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปสั้นคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการต่อสายใช้งานสวิตช์ทางเดียวให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณบริษัทวุฒิวงษ์เทรดดิ้งจำกัดตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าแบรนด์ Dai-shida+ plus และ Dai-i chi ที่ร่วมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะประกอบไปด้วยฝาครอบและสวิตช์ครับ สวิตช์ทางเดียวของแบรนด์ Dai-i chi นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ขีดสีดำครับ และที่ด้านหลังของสวิตช์นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าของสวิตช์ทางเดียวอยู่ครับ ที่ขั้วในหมายเลข1นะครับทั้ง2รูนี้ภายในก็จะต่อถึงกันครับ ส่วนที่ขั้วในหมายเลข2นะครับทั้ง2รูนี้ภายในก็จะต่อถึงกันครับ สวิตช์ไฟฟ้าของ Dai-i chi นะครับก็จะได้รับรองมาตรฐานมอก. 824-2551 ครับ ที่ด้านหน้าของหน้ากากนะครับเราจะให้ลูกศรชี้ขึ้นด้านบนครับ เมื่อเราติดตั้งสวิตช์นะครับก็ให้ขีดสีดำนั้นอยู่ด้านบนแบบนี้ครับ สำหรับการติดตั้งนะครับก็ไม่ยุ่งยากครับเพียงแค่กดให้ตัวล็อกของสวิตช์เข้ากับตัวล็อกของหน้ากากครับ ที่ด้านหลังของสวิตช์นะครับจะมีร่องเล็กๆเอาไว้วัดระยะสายทองแดงครับ เราจะต่อสายลายจากจุดต่อสายลายหรือที่เบรกเกอร์ไฟฟ้ามาเข้าที่ขั้วของสวิตช์ครับ และต่อสายลายทางด้านไฟออกนะครับออกจากขั้วของสวิตช์ไปยังขั้ว L ของโคมไฟต่อไปครับ ตัวอย่างการเดินสายวงจรแสงสว่างนะครับเราก็จะเดินสายลายจากจุดต่อสายลายมายังสวิตช์ครับ และต่อสายลายด้านไฟออกจากสวิตช์นะครับไปยังขั้ว L ของโคมไฟ และต่อสาย neutral นะครับจากขั้ว N ของโคมไฟไปยังจุดต่อสาย neutral ครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานของเพื่อนๆได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ไฟฟ้านะครับแบรนด์ Dai-i chi และ Dai-shida plus เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บริษัทวุฒิวงษ์เทรดดิ้งจำกัดที่เบอร์โทรศัพท์ 02-223-9760-1 หรือสแกน QR Code ที่แสดงอยู่นี้ได้ครับ